ค่ะ
อ่ะอัปเดตสุขภาพหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ตองค่ะตอนนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า
เออ
งานเยอะหน่อย แล้วก็นอนไม่หลับกลางคืนเนี้ยค่ะ แล้วก็เลยทำให้แบบมันรวนไปทั้งตัวเลย
อ๋อ มันเกิดจากอะไรฮะนาฬิกาชีวิตมันผิดปกติ
ใช่ใช่เพราะว่าคือก่อนหน้านี้ต้องเคยไปหาหมอมาแล้วรอบนึงเพราะว่าปวดหัวหนักมากเนี้ยค่ะพอปวดหัวหนักมากก็คุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนมา
เออ
แล้วพอจะต้องกลับมาถ่ายละครอ่ะ
อ่า
ก็เลยหยุดยานอน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอมาถ่ายละครแล้วมันจะไม่ตื่น
อ๋อ ไม่ตื่น
แล้วตองเป็นคนตรงเวลามาก
เออ เออ
เพราะฉะนั้น ก็เลยพอหยุดไปสักพักมันก็ยังนอนได้ แต่พอเวลาผ่านไปยาวๆอ่ะ มันกลับมาเหมือนเดิม
เออ
คือทุกวันนี้ต้องนอน7
เออ
โมงเช้า
โอ้
7 โมงเช้าแล้ว
เออ
ตื่น10 โมงเช้าอ่ะ
เฮ้ยนอน3 ชั่วโมง
อ๋อ
เป็นมา2 อาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษนะคะ
เคยไม่นอนติดต่อกันนานสุดแค่ไหนพี่ตองที่แบบนอนไม่หลับเลย
เนี่ยแหละเดือนหนึ่งถึง2 อาทิตย์2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจริง ๆ ก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับจะเป็นผื่นใหญ่ ๆ เต็มตัวเลย
อ่าอ่าคือภูมิต้านทานเราก็มันจะต่ำลง
ใช่ใช่มันจะน้อยลง
พอเจอแบบนี้จะจัดตารางชีวิตใหม่ไหมพี่ตองว่าเราจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ระเนระนาดมากเลยค่ะตอนนี้ แต่จริงๆตองก็เป็นคนรับงานไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยอยากได้เงินค่ะก็เลยรับ
เออ อ่า
<laughs> ร้อนเงินช่วงนี้ร้อนเงิน
<laughs> มันร้อนเหรอแม่มันร้อนเหรอ
ใช่มันก็บอกใช่เอาจริงๆนะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วว่ะ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวแก่กว่านี้ไม่มีคนให้เล่นสวยๆเลยเดี๋ยวให้เล่นแบบเป็นแม่แก่ๆอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ
เออ
เอาวะ
เลยรับหน่อย
ใช่เลยรับจากปกติรับปีละครึ่ง ปีละครึ่งหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้โอเคค่ะทั้งปีเลยค่ะ
อัดเลย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอาแสดงว่าปีนี้คือพี่ตองจะรับละครยาวๆเลย
ใช่ใช่มีหลายอย่างมีงานละครมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรหลายๆ
อ่า
เออ
แต่ว่าก็เปิดมาก็ สุดนิดนึงแล้วจะไหวไหม
เปิดมาก็เออเลยค่ะ
<laughs> แล้วจะยังไงแม่จะเอาไหวไปต่อไปยังไงดี
<laughs>
เพื่อเงินค่ะต้องไหวแหละ
เพื่อเงิน อ่าอันนี้คติประจำใจหลักเลย
เออ
ของทุกคนนะ ไม่ใช่ของตองคนเดียวนะ
อย่างนี้คุณหมอเขาไม่มีแนะนำให้ต้องระวังอะไรพิเศษ
มันยังเป็นแรกๆอะค่ะเขาก็อยากให้ตองพักผ่อนแหละ ก็มีให้ยาแบบ
อืม
ไม่ให้กังวลด้วย เพราะบางทีอะตอง เวลาตองนอนอะตองนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่น
อ่า
เดี๋ยวไม่ตื่น เดี๋ยวไม่ตื่นแบบเนี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยมียาด้วย แล้วก็วันนี้กินยาวันที่2
เออ
มันก็เลยยังปรับไม่ได้ ก็ยัง
เออ
กับกังวล
อย่าง
side effect
อยู่
ยามันมีเอฟเฟกต์
นี่มันคือจะทำให้เราเบลอๆอย่างนี้ไหมคะพี่ตอง
นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นยาที่ไม่เยอะ
อืม
แต่มัน
แต่เวลาสั่นหัวก็คือ
เออ <laughs>
แต่อย่างนี้แล้วเวลาเรากินยามันจะส่งผลกับการ
บทใช่ไหม
เออเออ
ถามแล้วเหมือนกันก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นปกติค่ะ
อ๋อก็คือต้องทานไปแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆก่อน
ใช่แต่แบบอย่างบางซีนที่ด่าก็ยังด่าได้อยู่ค่ะ
อ่า มีแรงด่า
ไม่มีปัญหากับการทำงาน
<laughs> เออ
ไม่มีปัญหากับเครื่องด่า
ไม่มีค่ะ
มัน
ของเราคือ
เออ
จำแม่น
เขาเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ
แต่หลังก็จะเป็นบทร้ายซะเยอะ
ไม่หลังนะก็แรกแหละ เล่นละครเป็นคนดี ขนาดเป็นคนดียังด่าเลยเพราะฉะนั้น
เออ
เล่นเป็นร้ายโอ้จะก็เริ่มจะไม่พลาดเรื่องด่าค่ะ
อ่า แล้วจะมีช่วงได้พักไหมครับพี่ตองหลังจากนี้
ช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องจะได้พักประมาณ10 วัน
ว่าไปไหนดีคะทะเลบิวบิวไหมคะ
ค่ะ
นอนอยู่บ้านค่ะพักผ่อนเพราะว่าไม่งั้นจะได้ปรับยาปรับอะไรทุกอย่าง
เลย ค่ะ
ปกติคือถ้าวันว่างพี่ตองก็อยู่แต่บ้านเลยไม่ออกไปไหน
ใช่ใช่จนเพื่อนบางคนบอกว่าซึมเศร้าหรือเปล่า
อ่า
เออ
มีช่วงหนึ่งโควิดระบาดทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมตอนจะเป็นคนที่เพื่อนส่งข้อความมาว่าสบายสิมึง
อ่า
อ่า
เออ
เพราะปกติมึงก็ไม่ออกอยู่แล้ว
เออ
คนอื่นจะเครียดเพราะไม่ได้ออกอ๋ออันนี้เราสบายต้องไม่มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ
ค่ะ เออ เหมือนแต่แกงเขาจะมีกิจกรรมตลอดแต่เราไม่ค่อยได้ไป่ไหน
ใช ไม่ไปเพราะว่าเพื่อนรู้แหละว่าเรียกมันก็ไม่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า อ่า
เออก็คือไปแต่ไหนแต่ไรเลยใช่ไหมคะพี่ตอง
เวลาเพื่อน
แต่ไหนแต่ไรค่ะเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน
อืม
เวลาแบบว่ามีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปกับแก๊งเนี่ยเขาจะแบบมี action กับเราอย่าง
นานๆต้องไปทีไม่ไปเลยเดี๋ยวโดนด่า
อย่างทริปล่าสุดก็
เออ
<laughs> ใช่ใช่
ไป ปล่อยความแซ่บ
ก็
เออ ทะเลทะเล
ทะเลค่ะแต่ว่าบางทีตามมีคุณแม่เพื่อนเสียก็รวมตัวกันไป
เออ อ่า
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเห็นมั้งเดี๋ยวจะมีไป
เห็น
เออ
ทำบุญเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีไปทำบุญกัน
แก๊งใหญ่เลยไหมฮะอันนี้
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆแน่ๆค่ะ
เออ
อย่างพี่อ้ำเวลา
ไปทำบุญกัน
เออ
เราไม่ออกจากบ้านเนี่ยพี่อ้ำจะบ่นเราว่าไงบ้าง
ก็นี่แหละนางนี่แหละฉันว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยตอน
<laughs>
ก็เธอแบบเธอไม่ออกไปไหนเลยอะแล้วเธอก็ดูเหมือนไม่มีความสุขเลย
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขอะไรเงี้ยบอกว่าก็ฉันเห็นเธอแบบอยู่เฉยๆตอนเป็นคนแบบเวลาไม่ทำงานตอนจะนั่งหน้านิ่งๆใช่ไหม
เออ เออ
เออ
เขาบอกฉันมีความสุขมากแกแต่แค่แบบอ้ำก็เลยถามว่าเป็นตั้งแต่เด็กแบบเออฉันเป็นแต่เด็ก
เออ เออ ถ้าใครอยากเจอตองต้องทำยังไงคะ
เออ
มาบ้านค่ะ
ใครอะ ไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามาบ้านยังไง
เจอได้ตามต้องชอบเดินออกกำลังกายข้างถนนค่ะก็จะเจอแถวนั้นแต่ก็จะดูไม่ออกหรอกนะเพราะใส่หน้ากากแล้วก็ใส่กางเกงบอลแล้วก็ใส่เสื้อยืด
อ๋อเออ
เก่งบอลด้วย
ชิลไปเลย
เออบางคนแบบอุ้ยเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่ดูแบบอ๋อถ้าเจอข้างถนนจำไม่ได้หรอก
อ่า
เออ
เออโอเคขอบคุณครับพี่
โอเคขอบคุณค่ะพี่ตองค่ะ
ขอบคุณนะคะ